สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันอีกแล้วกับ Cookierun Kingdom เย้ วันนี้นะทุกคนวันนี้นะ เราจะมาใช้เพชรทั้งหมดในการสุ่มตัวกัน หืม เป็นยังไงล่ะ ก่อนอื่นเลยนะทุกคนเราจะมาอวดเมืองกันสักหน่อย ส่วนนี้นะคะจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ เอ่อ ก็ไม่เล็กเท่าไหร่ ของนุกเนี่ยจะแบบว่าเน้นแม่น้ำมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ผลิตของนะคะ ก็แอแออัดอัดกันไม่ค่อยตกแต่งเท่าไหร่ <laughs> อาจจะไม่สวยมากเท่าไหร่นะทุกคนทำเอง ก็ยังไม่เสร็จนะคะ เปิดเมืองไปแค่นิดเดียวเอง ปราสาทเวล เอ่อ เวลสิบเอ็ด เออ แต่ตรงนี้บันไดกับตรงหมู่บ้านนี้ขอแบบว่า present นิดนึง <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด สี่ เอ้ย ไม่ใช่ หกหมื่นสี่พัน เพชรนะทุกคน ก็จะเปิดได้ ยี่สิบเอ็ด รอบเนาะ ก่อนอื่นเรามา <laughs> ตอนแรกว่าจะเคลียร์เกลือสักหน่อย แต่เปิดมาก็ epic แล้วนะทุกคน อะค่ะ เรามาเคลียร์เกลือกันก่อน กดใช้ไอ้พวกของฟรีก่อนเนาะ เอาให้หมดเลย โอเค ไปกันเลย อืม อืม กล้าหาญตัวเดียวก็วิ่งได้ เอาละ ดวงเริ่มดี คิดว่าดี อืม มีไหนอ่ะ เอ้ย มาแล้ว ลูกเกด อืม น้องเห็ดนะคะ ไม่ได้ใช้เลย My God ข้ามข้ามข้าม ไปกันเลยแบบความเร็วแสง อืม เป็นยังไงล่ะ วิ่งอีกแล้ว มีใจให้กันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ
깜깜한 어둠 속도 상관없어.
โอ้โห แม้อยู่ในที่มืดมิดอะไรอ่านไม่ทัน
난 전 부 보이니 까.
น้องลูกเกดดำ
거기 멈춰.
คือ
넌
ยาสุโอะใช่ไหม อยากให้เป็นคุกกี้รสยาสุโอะ <laughs> ดวงดีค่ะ ดวงดี สมกับที่อดทนสะสม หืม อืม ตกใจ สมกับที่อดทนสะสม เออ เฮ้ย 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 อุ้ย แวมไพร์ ดีดีดี ยังใช้ได้อยู่นะคะ เฮ้ย มีลุ้น จบกัน ความเกลือมาเยือนนะคะ หืม อือหือ เกลืออีกแล้ว ขอสคริปต์ได้ไหม มันจะจบเพียงเท่านี้เหรอเนี่ย ไม่จริงใช่ไหม โอเคนะครับทุกคน เค็ม เค็มจริงๆ เราขอพักสิ่งที่น่าสนใจไว้แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เรามาทำอย่างอื่นกันก่อนดีกว่า <laughs> พักความเกลือนี้
살아남기 위해 서라면 기술이 필요할 때도 있어.
เอาล่ะ ลูกเกดดำ อัพไปเลย
쉽게 손댈 수 없을 거야.
แม้จะแฝงตัวเป็นเพื่อนร่วมทาง มันก็ไม่สามารถ อืม ก็เหมือนพริกใช่ไหม แต่เปลี่ยนจากแถวหลังมาเป็นแถวตรงกลางแทน มันจะแรงกว่าพริกหรือเปล่าทุกคนหรือว่าพอๆกันนั่นแหละ
내 왼 은 어 둠 속에서도 선명하게 볼 수 있지.
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันต่อ อืม เป็นยังไงล่ะ วิธีพักความเกลือได้ผลอะ มาเลย เพียววานิลา เพียววานิลา เฮ้ย ทำไมดูอลังการกว่าเดิม หรือคิดไปเอง ตกใจหมดเลย อืม น้องทับทิมนะคะ เราไม่ได้ใช้อ่ะ งานนี้ไมเลจเพียบแน่ๆ เอ๊ะ เอาว่ะ วิธีพักเกลือ ได้ผลจริงอะทุกคน โอ้ my god มาแล้ว เอ้ย ข้าวไร เย้ กำลังต้องการเลยอะ แบบ สำคัญมากกับนกในการลงอารีนา ดีดี เอ้ย เอาอีกแล้วอะทุกคน โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เราจะวิ่งกันไม่หยุดเลย กดข้ามไวๆได้ไหมเนี่ย โอ้ <laughs> ทับทิมจ๋า ขอพักก่อน พี่อยากได้เพียววานิลา ไม่นะ กำลังสงสัยตัวเองว่าตกลงฉันได้อัดวิดีโอไว้เปล่าวะ โอ้โห วันนี้มันเป็นวันของนุกบอกเลย อุ๊ย ตกใจอะ ทำไมมานาแต่เศษไม่นะ มาแล้ว อะไร อ๋อ กดข้ามรัวๆ เอ๊ะ ได้ตัวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ โอ้โห แบบไมเลทแบบว่า เพียบ อ่า ทุกคน นี่ต้องไปทำบุญทดแทนปะเนี่ย จริงๆเพียววานิลา จงมา เพียววานิลา หืม
힘들 땐
โอ้โห
힘 들다고 말해도 괜찮아요.
เหนื่อยล้าเมื่อใดก็พูดมันออกมา โอ้ มีความสุขละ โอ้โห อลังการ อลังการงานสร้างมาก โอ้โห
진심은 언제나 통하기 마 련이에 요.
น้องน้องเป็นผู้ชาย แต่ทำไมน้องไม่ใส่กางเกงในหรือเปล่าเนี่ย น้องใส่กางเกง <laughs> โอเค ได้เพียววานิลาสมใจแล้วทุกคน ต่อไปก็เปิดชิลๆไปเลย อ๋อ เพียววานิลา ไมเลจก็แบบว่าเยอะ เก้าร้อย ถึงปะน่ะ เออ ตอนนี้นะทุกคน นุกอะสุ่ม เวลา เอ่อ ห้าโมงเย็น สี่สิบห้า สี่สิบห้านาทีนะทุกคน เอา เกลือแล้วค่ะ เกลือแล้วจ้า ขอพักความเกลือแป๊บหนึ่ง เราไปทำอย่างอื่นกันก่อน ต้องเปลี่ยนรูปโปรเป็นน้องแล้ว อวดให้โลกได้รู้ บอกเลย ว่าฉันได้เพียววานิลาแล้วนะ พักความเกลือแป๊บหนึ่ง <laughs> สุ่มกี่ครั้งแล้วเนี่ย ร้อย ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบแล้วเหรอ ถึงเหรอเนี่ย เราลองมาสุ่มอันนี้กันดีกว่า คุกกี้กล้าหาหนึ่งตัว หนึ่งตัวก็วิ่งได้ เป็นยังไง อืม เพียววานิลาอีกเหรอ อย่าบอกนะ ถ้าเพียววานิลาอีกนี้ ถ้าเพียววานิลาอีกนี่ โอ้โห นอนหลับฝันดีอ่ะ มาแล้ว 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 โอเค ชาเอม ชาเอมก็ดี เอ๊ะ สรุปวันนี้ นุก นุกดวงดีหรือเกลือเนี่ย หรือว่าพอใช้ แต่จริงๆเราก็สุ่มเกลือไปเยอะเหมือนกันนะ กินหลายรอบอยู่นะ แต่ได้เพียววานิลาก็ดีแล้วค่ะเฮ้ย เอาจริง เอาจริงดิ สูดหายใจเข้าลึกๆ ไปเลย อืม อ่ะ โอเค ทับทิม ทับทิม ไปพักก่อนนะ ทับทิม อืม โอเค ความเกลือมาเยือนแล้วจ้ะ
이 나이에 모험을 하 게 될 줄이 야.
ไหนมาดูซิ อัพไปเลย <laughs> เหลือแค่นี้นะ ลูกกวาด
이 전부는 아니에 요.
เพิ่งอัพตัวอื่นไปอะ แต่ไม่เป็นไร พี่จะเปย์ เปย์ให้น้องหมดเลยจ้ะ เท่าที่พี่เปย์ไหวนะ
내 힘을 보여주지. 어서 박수를 치도록.
เรามาอัพอันนี้กันดีกว่า
어때요?
เผื่อแบบว่า
노래가 마 음에 드시 나요?
จะมีโชคบ้างให้น้องมาบ่อยๆ เราต้องอัพน้อง
노래의 주인공이 되는 것도 나쁘지 않네요.
ไปเลย อ๋อ เกลือแล้วอ่ะ เกลือจริงทุกคน เกลือจริงอะไรจริง อ้ายไม่นะ ทำไมอ่ะ โอเค เราไปทำอย่างอื่นกันก่อนดีกว่า <laughs> ใช้วิธีนี้ตลอดเลยแบบว่าถ้าเกลือปุ๊บก็คือพักแป๊บหนึ่ง ขอหายใจแป๊บหนึ่ง
제 거울 은 무엇이든 비출 수 있죠. 중요한 건 핏줄이 아니라 마음의 연결입니다. 첫눈에 반했다고? 당연한 거야. 더 힘써주지 않을래? 날 위해서.
พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะ
세계는 아직 탐험할 곳 이 많 아.
มีตังก็อัพไปค่ะ
내 육감이 이쪽이라고 말하고 있어.
หรือว่าทำไงให้ไม่เกลือดีทุกคน
세상이 너무 밋밋한 걸.
ตรงนี้ปะ
시 작은 언제나 설 레지 않나 요?
เนี่ย คุกกี้โคเวอร์ ให้ขนมน้องกินหน่อย ท็อปปิ้ง อะไรดีอะ นี่ไง นี่ไง ไม่เอา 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 นี่นี่นี่ ลด debuff <laughs> ลด debuff ของแม่มด เราไปเปิดอันนี้กันก่อนดีกว่า เอ้ย เกลือจริงอ่ะ เอ้ย ไม่เอาดี โอ้โห ไปสู่อันนี้ ค่าเวลา อ๋อ สุ่มอันนี้ก็ไม่ช่วยอะไรนะ นิดนึง อืม แม่มด แม้แต่หน้าก็ไม่มอง เกลียดอะไรกูเปล่า ตามนั้นนะทุกคน ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว แคปนิดนึง ขอเป็นหลักฐาน กลับไปสุ่มอันเดิมกันดีกว่าค่ะ ชึบ กลับมาแล้ว โคว่ากลับมาแล้ว เย้ หืม หืม เอาเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไร อ๋อ น้องลาเต้ของเรานั่นเองนะคะ โอเคอยู่ มั้ง แต่ไม่ค่อย เราไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ คนอื่นเขาใช้กัน แต่นุกไม่ค่อยได้ใช้นะ อืม ได้ตัวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย หืม สองตัวเหรอ ลูกเกดดำมาอีกแล้วจ้า เราไม่ดี เราไม่ดีใจละ เราอยากได้เพียววานิลาที่สุด อีกครั้งหนึ่ง <laughs> ยิ้มกลุ้มกลิ่ม ยิ้มกลุ้มกลิ่ม เฮ้ย เมื่อกี้สองตัวป่ะ หรือว่าตัวเดียว นี่กูคุยกับใครเนี่ย น้องเห็ด น้องเห็ดจ๋า พักก่อน เฮ้ย สองตัวจริงด้วยอ่ะ อืม คุณลุงแอลมอนสุดหล่อนี่เอง เอา เอามาถึกๆไปเลย เหลือครั้งสุดท้ายนะคะ ครั้งสุดท้าย โอเค จบด้วยความเกลือ โอเค เปิดเศษที่เหลือเลยดีกว่า เอาให้หมดเลย โอเค หมดแล้ว จากตอนแรกนะทุกคน ไมเลทอะมีพันหก ตอนนี้มีหมื่นหก เยอะมาก แล้วก็เพชรนะคะ เปิดไป เปิดไป ยี่สิบเอ็ด รอบเนาะ แล้วก็แสงอีกห้ารอบ ไอแสงแห่งความ ความจริงอะใช่ปะ เออ ห้ารอบรวมเป็น ยี่สิบหก รอบนะคะ แล้วเราก็ได้ epic มาทั้งหมด เอ่อ นับแป๊บหนึ่งนะ สิบสี่ ตัวทั้งหมด โอ้โห ถือว่าครึ่งๆนะ เพราะว่าเปิดไปรวมๆทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบหก ตัว เอ้ย ไม่ใช่ ยี่สิบหก ครั้ง แล้วก็ได้ สิบสี่ ตัว ก็ไม่เลวร้ายนะทุกคน ได้เพียววานิลามาแล้วอะ อืม โอเคค่ะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นุกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายจ้า